Be a mosquito เป็นยุง เดี๋ยว ยุงมีปีกอย่างนี้เหรอ สวัสดีครับ ไม่จะกินได้เลย เฮ้ย กัดไปแล้วหนึ่งจุด อย่า อย่า อย่า
อยากโดนกูขี้ใช่ไหม
อย่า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  อย่า <laughs> มาดิ สวัสดีครับพี่ ผมขอตามมาด้วยนะครับพี่ โอ้ พลาดแล้ว ท้อง โห ปลาทองท้อง ปลาทองท้อง ปลาทองทอง ปลาทองท้อง ปลาทอง ปลาทองท้อง ทองท้อง ปลาทองทอง พี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับพี่ มาคุยกันดีกว่า ไส้เดือนผมขอนะพี่ พี่ ผมขอโทษนะพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ อ้าว อะไรมันเด้งขึ้นหน้าจอไม่รู้ เฮ้ย สูงขึ้นทุกๆ1วิ ความฝันของผมเลยที่อยากจะสูงขึ้น เฮ้ย ผมกำลังสูงขึ้น เฮ้ย เฟอร์รี่ โอ้ย พอสูงขึ้นก็ขอบตาดำ ผมเหมือนเป็ดอะตอนเนี้ย Squid Game Season 2 ด้วยเล่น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 ด้วยก็ว่าก็ซื้อมิถึงสามีเดผู้คุมไอ้นี่มันเดินอ่ะแล้วไม่ไปยิงมันล่ะ นานจังวะ หน้า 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 ยิงสิวะ มึงไม่ยิงอ่ะ มึงแม่งตาถั่ว หน้า ยิงเลย ไอ้เฮียนั่นลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้ว กูถือซ่อมทิ่มแม่งเลย ดูท่าถือซ่อม <laughs> คุมคุมคุมเดี๋ยวผมช่วยดูผมช่วยดู นี่มันยังเดินอยู่เลยเนี่ย อ๋อ นี่ฟอนแมนนี่หว่า มาเร็ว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  โอ้ย ฉันนึกว่าเราจะไม่รอดซะแล้วใช่ไหมเบคอน ใช่ อาปะทาปะจิอาปะทาปะจิอาอาอา มีกูมันอยู่คนเดียว เออ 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 yes sir จาปะจิอาปะจาปะจิอาปะจาปะจิอาอาอาฮะเฮ้ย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  โอ้ย
โอ้สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ สู้ๆครับพี่สู้ๆนะครับพี่
เฮ้ย โอ้โหยรู้ได้ไงอ่ะ แล้วทำไมพวกคุณไม่เป็นไรอ่ะ รู้ได้ไงครับโอ้ย ผู้คุมกำลังช่วยเรา เฮ้ย ผู้คุมเขาช่วย